Unchuka itaca unchakata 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 unchuka itaca unchakata.
สวัสดีครับพบกับช่องน้องวายุ Channel นะครับตอนนี้ก็จะพาน้อง ออกไปว่ายน้ำไปตามหาน้านะครับเฮ้ยเก็บชูน เก็บเก็บ เก็บชูนเก็บ เก็บชูน เก็บชูนสูงแล้ว สูงสูงอ่าถือมาเร็วถือมาเลย มาชูนมาถือมาเออ ไปตอนนี้ก็จะไปอาบน้ำนะครับจะไปตามหาน้าที่เลี้ยงนะครับผม กำลังจะเดินทางไปนะครับ อยากขี่รถด้วยบ่ เดินเอาดีกว่าลูกมอเตอร์ไซค์รับเองไม่ไหวหรอกมาเร็ว มามามาไปเล่นอะไรกับพี่เร็วมามาไปไปเร็ว
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่แม่น้ำมูลนะคะ
มามา มา เร็วๆไปหาพี่พี่ไม่มีอะไรกินหรอกอู้มา มา
พายวายุมาถึงแล้วนะคะ เขาชอบเดินขัดขวางนะคะ ซ้ายขวาไปมาไปมา
ไปไป นู่นเอาไป เร็วเร็วตุนมา เอาไปหานาแล้วนะครับ
เราจะข้ามน้ำไปหาเทวฤทธิ์นะคะ
เร็วมาเร็ว
นะคะเทวฤทธิ์อยู่นั่น ต้องข้ามน้ำตรงนี้ไปนะคะ
ว่าทำไมมัน มัดโดนดูต้นนั้นสบายมากเลย อ่าข้ามน้ำไปหานาแล้วนะครับผมเอาเร็วเร็ว ไปเอาข้ามน้ำ
โอ้
เอามามามา เชือกก่อนควานเนี่ยตัว ควายมาชนะ
พายวายุนี่รีบมากเลยนะคะ
มาเร็วมา มามาแล้วมา เอาแล้วนะครับดูนะครับควานกับเจ้าวายุใครจะว่ายแข่งกันนะครับใครจะชนะครับมาเลย เอาเราไป กินน้ำก่อนนะครับกินน้ำให้เรียบร้อยก่อน เอาเลยกินในปากเลย บุ๊บ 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 อ๋อไปแล้วนะครับอ่าดูนะครับแฟนคลับไปแล้วนะครับว่ายแล้ว มา
ไปแล้วนะคะหยอกมีหยอกควานด้วย
มาเร็วมาเร็ว ฮึบอ่ะ ไปไปเอาไม่ไปละ ไม่ไปไม่ไป มามามา มา
เขาให้ว่ายไปอีกฝั่งหนึ่งพายวายุเล่นน้ำเฉยเลยนะคะ
อ่ะวันนี้ทำไมไม่ไหววะ มากลัวบ่ มามา มาเบี้ยมา เฮ้ย เฮ้ย มา เฮ้ยเฮ้ย มันไม่ไปหรอ เฮ้ย เฮ้ย เออ เดี๋ยวก็ถึงโคกแล้วไปเลย
ควานบังคับพลายวายุไม่ไปนะคะ ควานจะรีบไปตัดหญ้า แต่พลายวายุไม่ยอมว่ายไปอีกฝั่งเขาว่ายเล่นอยู่
ไปเร็ว มา มา ถึงโคก เฮ้ย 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 เออไป
ว่ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่นะคะไม่ขึ้นฝั่งสักที
อ๋อ อ๋อฮะ อ๋อเออ เออ เออมามามา
ในที่สุดก็ว่ายกันจะถึงฝั่งแล้วนะคะ
มา มา เออ มันกลัวอะไรวะ ไปหานา โอ้ มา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  มา มามา มา มาเออ เออ อ๋อฮะ อ๋อฮะ เออเออ เออเออเฮ้ย เฮ้ย เออ ว่า เออไปแล้วไปแล้ว
เย้ถึงฝั่งแล้วนะคะ ควาญหนูหมดแรงไปเยอะเลยค่ะ
กลัวควานกลับบ้าน กลัวควานไม่พากลับบ้านเหรอ ย่างฟังโน้นก่อน นะ
ไปแล้วนะคะ มุ่งหน้าไปหาพลายเทวฤทธิ์อยู่นั่นค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบพลายวายุและพลายเทวฤทธิ์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องน้องพลายวายุด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ